สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดของนักลงทุนระดับตำนานกันนะคะ Warren Buffett ค่ะ เรามีเนื้อหาเกี่ยวกับแก่นการลงทุนแบบ Warren Buffett อยู่ในมือ เป้าหมายวันนี้ก็คือ อยากจะสกัดเอาหัวใจสำคัญจริง ๆ ของแนวคิด Value Investing หรือ VI ที่ทำให้เขาแบบว่า โอ้โห ประสบความสำเร็จมากๆ มาดูกันค่ะว่าอะไรคือเคล็ดลับหรือแก่นแท้เบื้องหลังความสำเร็จนั้นกันนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากคอนเซปต์หลักๆ ก่อนเลยนะคะ VI หรือ Value Investing เนี่ยมันก็คือการมองหาหุ้นของบริษัทที่ดีเยี่ยมเลยนะ แต่ราคาในตลาดณตอนนั้นนะคะมันดันต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง หรือที่เรียกว่า undervalue แล้วพอเจอแล้วก็เข้าซื้อ โดยมองการเติบโตระยะยาวเป็นหลักเลย ไม่ใช่แค่ซื้อซื้อขายขายเก็งกำไรสั้นๆ ค่ะ ทีนี้จุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆเลยตามเนื้อหาที่ได้มาเนี่ย คือ Buffett จะลงทุนเฉพาะในสิ่งที่เขาเข้าใจอย่างถ่องแท้จริง ๆ นะคะ เขาจะเน้นธุรกิจที่จับต้องได้ง่ายหน่อย เช่น สินค้าที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน หรือไม่ก็ธนาคาร ประกันภัย พลังงานอะไรแบบนี้ทำไมการเข้าใจเนี่ยมันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะคะ
ครับ คือสิ่งที่น่าสนใจตรงนี้เนี่ยคำว่าเข้าใจของ Buffett มันลึกกว่าแค่ รู้ว่าบริษัทนี้ขายอะไรนะครับ มันหมายถึงการเข้าใจไปถึงโมเดลธุรกิจเลย ว่าทำเงินยังไง มีความได้เปรียบตรงไหน แล้วก็ความเสี่ยงคืออะไร การเข้าใจอย่างลึกซึ้งเนี่ยแหละครับ ที่ช่วยลดความผิดพลาดในการประเมินไปได้เยอะทำให้เรามองเห็นศักยภาพ หรือแม้แต่ความเปราะบางของธุรกิจในระยะยาวได้ชัดเจนขึ้น ซึ่งมันสำคัญมาก ๆสำหรับการลงทุนแบบเน้นคุณค่า ไม่ใช่ตามกระแสไปวัน ๆ
อ๋อ ค่ะ พอเข้าใจธุรกิจอย่างลึกซึ้งแล้วเนี่ย สิ่งต่อมาที่ Buffett มองหาเลยก็คือ สิ่งที่เรียกว่า economic moat ใช่ไหมคะ หรือที่เราแปลกันว่าความได้เปรียบเชิงการแข่งขัน นึกภาพเหมือนคูเมืองรอบปราสาท แข็งแกร่งป้องกันศัตรูอะไรแบบนั้นเลยเนาะ ในเนื้อหาก็ยกตัวอย่างชัดๆ อย่างแบรนด์ที่คนติดมากๆ เช่นโคคาโคล่าหรือเครือข่ายใหญ่ๆ อย่างวีซ่าหรือแม้แต่ธุรกิจที่ลูกค้าเปลี่ยนใจยากเพราะต้นทุนมันสูงอย่าง Apple อย่างเงี้ยค่ะ ไอ้เจ้า moat พวกเนี้ยมันช่วยยังไงคะกับการลงทุน
ใช่เลยครับ Moat เนี่ยเปรียบเหมือนเกราะป้องกันชั้นดีจริง ๆ ครับ มันช่วยให้บริษัทเนี่ยสามารถรักษาผลกำไรแล้วก็ส่วนแบ่งตลาดเอาไว้ได้นานๆ ไม่ใช่ว่าใครนึกอยากจะเข้ามาแข่ง ก็เข้ามาแย่งลูกค้าไปได้ง่าย ๆ ซึ่งการมี moat ที่แข็งแกร่งนี่แหละครับ มันเลยทำให้หลักการลงทุนระยะยาวของ Buffett เนี่ยมันสมเหตุสมผลมากๆ เพราะเขามั่นใจได้ว่าธุรกิจนั้นจะยังคงยอดเยี่ยมต่อไปได้อีกนาน ไม่ใช่แค่ดีวูบวาบแล้วก็หายไป
อือหือซึ่งก็นำมาสู่เรื่องการลงทุนระยะยาวจริง ๆ เลยนะคะ Buffett นี่คือถือหุ้นบางตัวเป็น 10 10 ปีเลย ไม่ได้หวั่นไหวกับราคาขึ้นขึ้นลงลงรายวันรายเดือนเท่าไหร่ แต่การจะถือยาวแล้วก็มั่นใจได้ขนาดนั้น มันก็ต้องอาศัยอีกหลักการที่สำคัญมากๆ คือต้องซื้อตอนราคาเหมาะสม หรือให้ดีก็คือต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงไปเลยใช่ไหมคะ แถมยังต้องกล้าคิดต่างจากคนอื่นด้วย เห็นภาพเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องคิดสวนกระแสหรือ contrarian thinking เนี่ย คือต้องกล้าซื้อตอนที่แบบคนอื่นกำลังกลัวสุดๆ หรือตอนที่ตลาดมันดูแย่มากๆ มันต้องอาศัยอะไรบ้างคะถึงจะกล้าทำแบบนั้นได้
ครับ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ การจะกล้าซื้อสวนกระแสได้เนี่ย มันต้องมี 2 อย่างหลักๆ เลย อย่างแรกคือต้องมีหลักยึดในการประเมินมูลค่าที่แท้จริง หรือ intrinsic values ที่เป็นอิสระจากอารมณ์ของตลาดจริง ๆ คือประเมินจากพื้นฐานจากศักยภาพการสร้างเงินสดในอนาคตของบริษัท ไม่ใช่ดูแค่ราคาหุ้นที่วิ่งไปมา อย่างที่ 2 คือ ต้องมีวินัยแล้วก็ความแข็งแกร่งทางจิตใจที่สูงมากๆ ที่จะไม่หวั่นไหวไปตามเสียงส่วนใหญ่ แต่ยึดมั่นในการวิเคราะห์ของตัวเอง การตัดสินใจมันต้องมาจากเหตุผล ไม่ใช่อารมณ์กลัวหรืออารมณ์โลภครับ
แล้วเรื่องการประเมินมูลค่าที่ว่าเนี่ยค่ะ ในเนื้อหามีพูดถึงเครื่องมือบ้างไหมคะ เช่นพวก PE PB หรือ DCF ที่นักลงทุนเขาใช้กันบ่อยๆ
ในเนื้อหามีพูดถึงอยู่ครับ แต่ไม่ได้ลงรายละเอียดว่าคำนวณยังไงเป๊ะๆนะ แค่ระบุว่าเครื่องมือพวกนี้ เช่น PE ที่เทียบราคาหุ้นกับกำไร PB เทียบราคากับมูลค่าทางบัญชี หรือ DCF ที่คิดลดกระแสเงินสดในอนาคตเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งที่ใช้ประกอบการประเมินได้ เพื่อจะดูว่าราคาหุ้นตอนนี้มันถูกหรือแพง เมื่อเทียบกับพื้นฐานแล้วก็ศักยภาพของบริษัท แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ ก็ยังเป็นการเข้าใจธุรกิจ แล้วก็ประเมินมูลค่าระยะยาวให้ออกก่อนนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องการกระจายความเสี่ยง ที่ถึงแม้ Buffett จะไม่ได้ถือหุ้นเยอะแยะมากมายหลายตัว แต่ตัวที่เลือกนี่คือต้องมั่นใจจริง ๆ เนอะ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมากๆ คือพลังของดอกเบี้ยทบต้น จากการเอาเงินปันผลไปลงทุนต่อนี่ใช่ไหมคะ เหมือนก้อนหิมะที่กลิ้งแล้วใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ถูกต้องเลยครับ พลังของการทบต้นหรือ compound interest เนี่ยมันมหาศาลมาก ๆ ในระยะยาว ดังนั้นถ้าจะให้สรุปกระบวนการตามแนวทาง Buffett จากเนื้อหาที่เราดูกันมานะครับ ก็คือ 1. ศึกษาธุรกิจให้เข้าใจลึกซึ้งจริง ๆ ก่อน 2. มองหาบริษัทที่มี moat แข็งแกร่ง 3. ประเมินมูลค่าที่แท้จริงหรือ intrinsic value อย่างมีหลักการ 4. รอจังหวะเหมาะๆ ซื้อเมื่อราคาต่ำกว่ามูลค่าที่ประเมินไว้มากๆ 5. ถือลงทุนยาวๆ อดทน แล้วก็ปล่อยให้พลังของการทบต้นมันทำงานไปครับ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะ ฟังดูเหมือนว่าความสำเร็จของ Buffett เนี่ยไม่ได้มาจากสูตรลับอะไรที่ซับซ้อนเลย แต่มันมาจากวินัย ความอดทน การมองการไกล แล้วก็ความเข้าใจในธุรกิจอย่างลึกซึ้งจริง ๆ บวกกับการควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ให้ไหลไปตามตลาดง่าย ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งเรื่องนี้นำไปสู่คำถามสำคัญ ที่น่าชวนคิดต่อเหมือนกันนะครับ คือในโลกการลงทุนยุคนี้ที่มันเร็วมากๆ ข่าวสารวิ่งเข้าหาเราตลอดเวลาแบบนี้เนี่ย การจะยึดมั่นในหลักการที่ต้องใช้ความอดทน แล้วก็วินัยสูงมากๆแบบ Buffett เนี่ย มันท้าทายแค่ไหน แล้วการที่เราเข้าใจแก่นคิดเหล่านี้จริง ๆ จังๆ เนี่ย มันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อพวกหุ้นเด็ด หรือคำแนะนำการลงทุนแบบเร็วๆ สั้น ๆ ที่ได้ยินกันบ่อยๆ ได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าเก็บไปขบคิดต่อดูนะครับ
เป็นประเด็นที่น่าสน